สวัสดีครับ เอฟ ซี ฮานอยที่รักครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี พอลพารวยที่รักทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยครับในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านเนาะ ทั้งฮานอยลาวพัฒนานะครับรวมถึงหวยไทย หรือ หุ้นรอบต่างๆครับ พบกันในรอบของวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับวันถัดมาจากหวยใหญ่เนาะ รอบเมื่อวานนี้ใครเฮงใครปังมั่งเนาะทั้งหวยใหญ่ ทั้งลาวทั้งฮานอยแม่ ปังปุริเย่กันน่าดูเลยก็ยินดีด้วยนะครับ มาสรุปแนวทางของสี่นอยกับลาวพัฒนาในรอบของที่ สิบหก ครับ ฮานอยเฉพาะกิจครับ บนมา ศูนย์ สาม เจ็ด ล่างมา หนึ่ง สาม แม่ มาแต่เด่นเนาะ เด่นมาเนาะ แต่เจาะไม่เข้านะครับ เฉพาะกิจ ก็หลุดไปนะครับพิเศษบนมา เก้าหกสี่ ล่างมา เก้าหก ฮานอยปกติบนมา เจ็ดหนึ่งสาม ล่างมา เจ็ดเจ็ด สายเบิ้ลนะครับ ปิดท้ายฮานอย วี ไอ พี บนมา ห้าหนึ่งหก ล่างมา หนึ่งหนึ่ง สายเบิ้ลอีกเช่นเคย โอ้โหครับ แม่นะครับ รอบนี้ก็หกนะครับ พิเศษหกมาแต่ว่าเจาะไม่เข้าเนาะหกสี่นะครับ หกสี่ หกเก้ามารัวๆนะครับสายรูดสายเบิ้ล เอ้ยขออภัยสายรูดสายวิ่งนะครับมาละหกเลยเนาะ <coughs> ส่วนปกตินั้น <coughs> เด่นไม่มาครับแต่เจาะมาครับ เจาะมาเจ็ดเจ็ดเนาะนอกตาราง สายเบิ้ลก็เฮงปังไปนะครับ วี ไอ พี นะครับแหมไปเจาะสามสามก็หกหกนะ หนึ่งหกก็มา ในตารางเนาะหนึ่งหกหนึ่งนะครับ เลขออกซ้ำๆเนาะอ่าก็มาเก้าหก เจ็ดเจ็ด หนึ่งหกแล้วก็สลับสีนอยก็เฮงกระปังก็แสดงความยินดีเนาะปิดท้ายสาวฝั่งโขงลาวพัฒนาสองทุ่มครับ สี่ตัวมาเจ็ดแปดศูนย์สามนะครับ สามตัวบนแปดศูนย์สาม สองตัวล่างเจ็ดแปดนะครับ ศูนย์สาม สามศูนย์มาอยู่นะลาวพัฒนา ก็เฮงปังกันไปเนาะกับ เอฟ ซี ที่เฮงที่ปังสำหรับรัฐไทยก็ศูนย์ หนึ่ง สองล่างศูนย์ หกแม่ ให้หนึ่งสามมาหนึ่งสองให้สองหกมาศูนย์หก กำจ้ะ <laughs> อ้าวเฮงปังครับ ใครที่ยังไม่เฮงไม่ปังอย่าเพิ่งท้อครับฮานอยเราปลอบใจได้ทุกวันเนาะรวมไปถึงลาวพัฒนาและหุ้นต่างๆ ห้ามพลาด มาพบแนวทางของวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมครับ วันอังคารที่ สิบเจ็ด ครับ สีน้อยจะเป็นยังไงนั้นมาลุ้นกันต่อ เศรษฐีคนใหม่จะเป็นใครจะเฮงจะปังแค่ไหนครับ มารอติดตามกันเนาะลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ จะมี sound effect เสียง เม็ดฝนลงใส่สังกะสีโป๊ะแป้งโป๊ะแป้งก็อย่าเพิ่งรำคาญเนาะ แอดมินเองก็อยู่กลางธรรมชาติท้องไร่ท้องนานะ ก็ สบายใจดี <laughs> เดี๋ยวก็กลับไปเมืองหลวงละนะครับอ้าว เช่นเคยครับแนวทางครับเลขคำนวณสูตรวางให้จับได้วินได้สองตัวสามตัวนะครับ มาทุกวันอยู่นะ เด่นเบิ้ลก็ วันอังคารเบิ้ลอยู่แล้วล่ะนะครับแต่จะเบิ้ล เบิ้ลน่าจะเป็น รอบแรกกับ รอบแรกกับพิเศษนี่แหละนะเฉพาะกิจกับพิเศษน่าจะมาเบิ้ลอยู่นะครับ เด่นรอบก็วางให้ครับ ระวังให้ดีนะฮะเมื่อวานก็วิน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 กันมาแบบ แหมแตกสามตัวเหมือนกันนะวินเมื่อวานนี้เนาะ นะรัฐน่าจะเป็นทั้งลาวแล้วก็แตกอยู่นะครับ ตัวที่ชื่นชอบตัวที่เน้นให้ติ๊กให้ก็ลองดูครับ ก็เข้าทุกวันเนาะส่วนใหญ่ก็เข้าแหละ นะยังไงก็ลองดู ส่วนชุดนอกตารางให้เลยแล้วกันนะฮะเพื่อเป็นการปลอบใจจากหัวใหญ่เนาะ เดี๋ยวจะ แอดมินที่ไม่อ่าที่ เอฟ ซี ที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ก็ เดี๋ยวจะหาว่า ใจร้ายใจดำนะฮะ <laughs> สำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามพอพารวยก็ติดตามให้ก่อนนะครับในช่องพอพารวยเพราะว่า แอดมินยังไม่ได้เปิดกลุ่มนะครับตอนนี้ยังปิดกลุ่มอยู่นะฮะยังยังยังไม่เปิดนะครับ เร็วๆนี้จะเปิดกลุ่มนะครับเดี๋ยวจะบอกในคลิปไปแล้วกันนะครับว่าเปิดกลุ่มว่าเข้ากลุ่มทำยังไงฟรีฮะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆอยู่แล้วนะครับ อ้าวลองดูครับสองนอยเอ้ยขอไป สี่นอยครับในรอบวันอังคารใครจะเฮงจะปังไปลุ้นด้วยกันเนาะห้ามพลาดเลยทีเดียวครับสำหรับคลิปนี้ก็ถูกหวยรวยเงินทุกท่านครับเฮงๆปังๆเด้อพี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมสวัสดีจ้า